แฉทุบแฟรนไชส์ซีทำไมเลิกสัญญาแฟรนไชส์ยากกว่าเลิกธุรกิจของตัวเอง หลายคนซื้อแฟรนไชส์มาแล้วขายไม่ดี ขาดทุนไม่เป็นไปตามโฆษณา อยากจะยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด แต่ไม่สามารถยกเลิกได้ง่ายๆ ต้องถูกปรับเงินทุกเดือนจนกว่าจะครบสัญญา บางแบรนด์แฟรนไชส์ถ้าจะยกเลิกสัญญาแฟรนไชส์ก็มีข้อห้ามแฟรนไชส์ซีทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน 2 ปี 3 ปีหรือ 5 ปี คนซื้อแฟรนไชส์ที่เจอปัญหาแบบนี้ สงสัยกันไหมว่าเป็นการเอาเปรียบหรือไม่ และทำไมยกเลิกสัญญาแฟรนไชส์ถึงยากขนาดนี้ ก่อนเซ็นสัญญาต้องรู้ระบบแฟรนไชส์ก่อนอื่นผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องศึกษาและทำความเข้าใจระบบแฟรนไชส์อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์จะได้ไม่เกิดปัญหาหรือถูกฟ้องร้องจากเจ้าของแฟรนไชส์และเป็นการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าของแฟรนไชส์ด้วย ปัจจุบันไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์เป็นการเฉพาะ แต่ธุรกิจแฟรนไชส์มีกฎหมายในเรื่องสัญญาแฟรนไชส์เป็นสัญญาประเภทหนึ่ง ภายใต้บังคับแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์รวมถึงกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา ชี้ให้เห็นว่าสัญญาแฟรนไชส์เกี่ยวข้องกับการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา โดยเฉพาะเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตร ระบบแฟรนไชส์ในทางสัญญาแฟรนไชส์ผู้ขายแฟรนไชส์อนุญาตให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ใช้เครื่องหมายการค้าและบริการตราสินค้าตลอดจนสูตรลับกรรมวิธีต่างๆของผู้ขายแฟรนไชส์โดยผู้ขายแฟรนไชส์มีข้อตกลงให้ความช่วยเหลือผู้ซื้อแฟรนไชส์ในด้านต่างๆ อาทิ ระบบบัญชี การเงิน การตลาด กิจกรรมส่งเสริมด้านการตลาด การฝึกอบรมพนักงาน โดยผู้ขายแฟรนไชส์จะควบคุมคุณภาพสินค้าและบริการของผู้ซื้อแฟรนไชส์และวิธีดำเนินกิจการในบางประการ เพื่อความเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทำไมเลิกสัญญาแฟรนไชส์ยาก เอกสารสำคัญอะไรก็ตาม ถ้าหากเซ็นลงนามไปแล้ว เลิกยากกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นวงการนักร้องนักแสดงธุรกิจเงินกู้และอื่นๆ ไม่เว้นแม้แต่ในธุรกิจแฟรนไชส์ฝ่ายไหนทำผิดสัญญาที่ระบุไว้ในสัญญา อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำธุรกิจและเซ็นสัญญาอะไร ควรศึกษาข้อมูลธุรกิจหรือสิ่งที่จะทำรวมถึงอ่านรายละเอียดข้อปฏิบัติ และเงื่อนไขในสัญญาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ หรืออาจจำเป็นต้องมีผู้รู้กฎหมาย หรือทนายเป็นที่ปรึกษาก่อนเซ็นสัญญา คุณทักษะออนสมบูรณ์ทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ให้สัมภาษณ์ใน ThaiFranchiseCenter ยกตัวอย่างกรณีแฟรนไชส์อาหารที่ให้สูตรผู้รับสิทธิ์ต่อว่าแฟรนไชส์ที่ให้สูตรหรือโน้ตฮาวส่วนใหญ่ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะได้ทักษะในการประกอบอาชีพ เจ้าของแฟรนไชส์อาจมีเงื่อนไขบังคับมากขึ้น เช่น หากเลิกทำแฟรนไชส์ต้องไม่ทำธุรกิจแบบเดียวกันในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งข้อบังคับทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับข้อตกลงในสัญญาแฟรนไชส์ด้วย เจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ต้องระบุรายละเอียดข้อบังคับและเงื่อนไขในสัญญาแฟรนไชส์ให้ชัดเจน ครอบคลุม รัดกุม ให้คนซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดมีสิทธิ์ใช้ได้แค่ไหน หรืออาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติม เช่น หากหมดสัญญาจะใช้ชื่อธุรกิจแอบอ้างไม่ได้ หรือห้ามนำสูตรและโน้ตฮาวของทางแบรนด์แฟรนไชส์ไปใช้ต่อ และต้องไม่ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน กรณีถ้าผู้ซื้อแฟรนไชส์ที่ได้รับสูตรหรือโน้ตฮาวไป หากหมดสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญา แต่ผู้ซื้อแฟรนไชส์ยังนำสูตรนั้นไปปรับปรุงเพื่อขายต่อ แต่ในสัญญาไม่ได้ระบุเงื่อนไขห้ามไปใช้หรือปรับปรุงเอาไว้ตั้งแต่แรก ถือได้ว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่ผิด เจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ไม่สามารถฟ้องร้องผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้ หรืออย่างกรณีในสัญญาระบุเงื่อนไขว่าหากหมดสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาแฟรนไชส์แฟรนไชส์ซีต้องส่งคืนคู่มือปฏิบัติการแฟรนไชส์เอกสารสิ่งพิมพ์หรือวัสดุใดๆที่ระบุหรือบันทึกข้อมูลและความลับทางการค้าให้แก่แฟรนไชส์ซอร์โดยทันที หากแฟรนไชส์ซีไม่ยอมส่งเอกสารดังกล่าวคืนแฟรนไชส์ซอร์มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากแฟรนไชส์ซีเป็นจำนวน 100,000 บาท โดยไม่เป็นการตัดสิทธิ์แฟรนไชส์ซอร์ฟ้องร้องคดีอาญาหรือคดีแพ่งเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มตามสัญญา สรุปแล้วคือสัญญาแฟรนไชส์ต้องระบุข้อปฏิบัติและเงื่อนไขที่เจ้าของแฟรนไชส์และผู้ซื้อแฟรนไชส์ไว้อย่างไร ทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติตาม หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำตามหรือผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องค่าเสียหายได้ เพราะฉะนั้นก่อนเซ็นสัญญาแฟรนไชส์ต้องศึกษาหาความรู้เรื่องแฟรนไชส์ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ศึกษาข้อมูล ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ต้องการซื้อไม่ซื้อแฟรนไชส์ตามกระแส เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละแบรนด์แฟรนไชส์ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187